โอเค สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้พบกับเมนู น้ำพริกขี้กานะคะ อันนี้ ingredient ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง แต่ว่ามันเป็นสีเขียว พริกชี้ฟ้าสีเขียว แล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียม เมนูนี้คือน้ำพริกขี้กา แต่ว่าไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเรียกว่าอะไร มีแค่สามอย่างค่ะง่ายๆ เอาไปจี่บนกระทะด้วยไฟกลาง เคยแต่ว่าแม่ทำให้อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำ ไม่รู้จะกินได้ไหม แต่น่าจะกินได้แหละ เพราะว่าเรามีผงวิเศษอยู่แล้ว ผงวิเศษจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น โอเคดูนะตาหอมแดงหัวใหญ่เวอร์ แต่ว่ามันแบบ มันไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาใช้ครกกันนะคะ ยังไม่ได้ตำส้มตำเลย มะละกอจะเหี่ยวแล้วโอ้ฉุนไปสามบ้านแปดบ้านแน่ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูโอเคเดี๋ยวจีเสร็จเดี๋ยว อัดเครื่องนะคะ โอเคค่ะ จีแบบ เออพอให้มันเกรียมๆได้ที่นะคะ แต่เหมือนหอมแดงมันจะแบบสุกแล้ว แต่ก็ชอบกินให้มันแบบเกรียมๆหน่อย This menu we call พริกขี้กา have only three ingredients. Is Thai chili, uh, garlic and onion. โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ดับแก๊สเลยนะคะ พอมันเกรียมได้ที่แล้วก็เดี๋ยวจะมาตำกัน Smash, smash, smash. ขออภัยมุมกล้องนะคะ มือใหม่หัดถ่ายค่ะ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ ตำพอหยาบๆ อันนี้แม่บอกมานะคะ ว่าตำพอหยาบๆ มันจะคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่ว่า โอเคค่ะ มาต่อพอตำละเอียดแล้วนะคะ พรึบ เราก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ผงชูชูมารุยไปนิดหน่อย นิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่า ก็น่าจะนัวนะ โอเค แล้วก็ตามด้วย น้ำปลา เหยาะเข้าไป น้ำปลาตำปลาหมึกฉุนมากแต่ว่าอร่อยมากค่ะ โอ้ยหอมแล้วอะ แม่ถ้าแม่ดูดูคอมเมนต์หน่อยนะว่าหน้าตาใกล้เคียงกับที่แม่ทำเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวบีบมะนาวใส่หน่อย มะนาวลูกใหญ่มาก ไม่มีเม็ด มันออกหวานด้วยอะ โอเค มันจะต้องออกแบบ เผ็ดเค็มเปรี้ยว ประมาณนั้น โอเค เสร็จแล้วเราก็มาแบบโยะโยะใส่กันนะคะ แบบ ผสมผสานให้มันเข้ากัน อันนี้บีบมะนาวลงไปละ สองซี่ เดี๋ยว ชิมก่อนว่า ไม่เปรี้ยวเลยอะมะนาว เดี๋ยวขอมะนาวเพิ่มอีกหนึ่ง โอเค เปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว โอเค รสชาติอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับ แม่เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ น่าจะพอกินได้ แก้ขัดไปก่อนเนาะ แต่ครั้งหน้า แก้มือ แล้วครั้งนี้ก็พอกินได้ เกี่ยวข้าวสวยไข่ต้ม